สวัสดีครับวันนี้มาถ่ายน้ำมันเครื่อง PROTON CPS หนึ่งจุดหก GEN สอง นะครับผม น้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้นะครับจะเป็นเบอร์ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ AA Special Tech พร้อมกับตัวอุดรอยรั่วของหม้อน้ำนะครับ Radiator Stop Leak นะครับผม ขั้นแรกนะครับขันน็อตก่อนนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการถอดกรองน้ำมันเครื่องออกมานะครับกรองน้ำมันเครื่องนะครับควรเปลี่ยนทุกๆ ครั้งพร้อมกับการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเราจะใช้ทั้งการถ่ายออกและก็การดูดนะครับเพื่อให้น้ำมันเครื่องออกหมดนะครับ และทำการใส่กรองน้ำมันเครื่องเข้าไปใหม่นะครับ ขันน็อตปิดให้สนิทนะครับผม เริ่มเทน้ำมันเครื่องกันเลยครับเบอร์ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับตัวนี้ AA Special Tech นะครับผม แกลลอนสีเทานะครับขนาดสี่ลิตรนะครับเหมาะสำหรับรถยนต์เบนซินโดยเฉพาะเลยนะครับก็รถเน้นใช้งานนะครับ และทำการเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเติมตัว Radiator Stop Leak นะครับโดยการสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับแล้วก็เริ่มเทตัว Stop Leak ลงไปให้หมดกระป๋องเลยนะครับผมและทำการเช็ดห้องเครื่องให้ฟรีนะครับผมอันนี้ก็เป็นบริการฟรีนะครับจากร้านนะครับทำการเช็ดห้องเครื่องให้ฟรีนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับถ่ายน้ำมันเครื่องกับร้าน Nada Racing Shop นะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างหรือมาตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ